สวัสดีค่ะปักสภาพมือสองค่ะแอลค่ะ
สวัสดีค่ะ มิ้นค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะคุณลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะกับรายการไหมพรมคริสต์มาสนะคะตัวนี้เป็นงาน ยู เอส เอ Lot เอส พี ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา สี่พัน บาทค่ะน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะคุณลูกค้าจ๋าประมาณการ สี่สิบ บาทนะคะ
ใช่ค่ะ
คุณลูกค้าขอกระดิ่งหน่อยได้ไหมคะเสียงไปไม่ได้แต่ว่าใจรักคุณลูกค้า เราไม่รีบเราจะไปช้าๆนะกับรายการนี้นะคะใกล้แล้วนะเทศกาลนะลูกค้าจ๋าจะเป็นคริสต์มาสก็ได้นะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นช่วง
คริสต์มาส ค่ะ ปีใหม
อ่ะกันหนาวกันหนาวปีใหม่ปีใหม่ไม่แน่ใจว่าลูกค้ากี่ท่าน
่ ค่ะ
ขออนุญาตรอลูกค้าสักครู่ค่ะคุณพี่จ๋าเราห้าท่านนะเราจะไปเลยเราจะบอกราคาส่งคุณลูกค้าด้วยเราจะบอกราคาขายด้วยกระสอบนี้เท่าไหร่นะ
สี่พันบาท
สี่พันบาทอุ้ยน่ารักอ่ะตัวนี้
น่ารัก
เราขอห้าท่านเราจะไปพร้อมๆกันหกท่านคุณลูกค้าจ๋าสุดคุ้มอ่าปกติราคา สี่พัน บาทแต่ถ้าลูกค้าซื้อสิบกระสอบค่ะเรามีราคาลดเลยให้ต่อกระสอบค่ะลูกค้าจ๋าหกร้อยบาทเอาง่ายๆจ่ายยอดเพียง สามหมื่นสี่พัน บาทค่ะ คริสต์มาสเจ็ด เอ คริสต์มาสเจ็ด เอ คริสต์มาสเจ็ด เอ ในราคา สี่พัน บาท ป๊าดผู้ใดอยากได้ผ้าไหมค่ะอยากได้ผ้าสะอาดค่ะลูกค้าจ๋าอยากได้ผ้าใหม่อยากได้ผ้าสะอาดอยากได้สีสดๆค่ะไหมพรมค่ะไม่จำเป็นต้องใส่ช่วงคริสต์มาสก็ได้ใส่ช่วงอากาศเย็นๆค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเป็นรหัสนี้เลยนะคะ
ค่ะ เวเตอร์ลอบค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะจ่ายยอด สี่พัน บาทได้ไหมผมคิดมาสวยๆแบบนี้เลยค่ะลูกค้าจะมีกระดิ่งดิ่งดิ่งด้วยนะคะ อ่ะสวยๆเยอะๆเลยค่ะต้นทุนสี่สิบบาทเท่านั้นพ่อค้าแม่ค้าที่ขายเสื้อผ้าแฟชั่นอยู่แล้วแนะนำหมวดนี้เพิ่มเติมนะคะ
ใช่ค่ะสวยเลยค่ะลูกค้าจะเรื่องไซส์ก็ค่ะนะคะงานเมกาก็จริงแต่ว่าไซส์ทั่วๆไปเลยมีตั้งแต่ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L โอ้ยคิดมาทีนี้คุณลูกค้าจ๋าดูค่ะอันนี้เรียกอะไรคะช่วยช่วยหน่อย
ค่ะ
กวางเรนเดียร์
กวางเรียนเดีย
เรนเดียร์นะคะ
อาจจะพูดยากๆหน่อยนิดนึงโอ้น่ารักมากอ่ะมีน
น่ารักจริง
ใหม่สะอาดด้วยคุณลูกค้าจ๋าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะเพราะว่ากระสอบนี้ของเขาราคา สี่พันบา
สี่พันบา
ทสิบกระสอบสิบกระสอบมีราคาลดพูดคุยสอบถามราคาได้ค่ะ
ท ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
สิบกระสอบนะจ่ายยอดเพียงสามหมื่นสี่พัน
ค่ะ
บาทค่ะลูกค้าจ๋าเอาง่ายๆลดเหลือกระสอบละ สามพันสี่ร้อย บาทค่ะ ลดเหลือกระสอบละ สามพันสี่ร้อย บาทป้าดคือลดหลายแห้งแท้
ลดจริง
เหลือสามพันสี่ร้อย บาทนะคุณลูกค้าจะลดเยอะมากนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋ามีแบบว่าเป็น ตัวอ่ากวางมานะคะรูปการ์ตูนการ์ตูนมีมาหมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะเป็นไหมพรมคริสต์มาสนะคะป้าคืองามเถอะ
งามจริงคุ้มมาก
คุ้มเนาะ คุณลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าค่ะ สต็อกไว้ได้สต็อกค่ะเก็บไว้ได้เก็บค่ะ
ซานตาคลอสค่ะ
ลูกค้าจ๋าสินค้าเรามีค่อนข้างหลากหลายรายการนะคะ
พี่แอล
แต่ว่าเซตกันหนาวสามารถขายได้นะคะป้า
ใช่ ค่ะสนใจหมวดนี้นะคะสามารถ ซี เอฟ ได้เลยรับเป็นกระสอบนี้ได้นะคะลูกค้าจะจ่ายยอด สี่พัน บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราใจดีนะคะ คุณลูกค้าจะรีวิวให้เห็นทุกตัวกันไปเลยนะคะอุ้ยงานฝีมือเนาะฝีมือเลย
สวย
ลูกค้าจ๋าไซส์นะบางทีเราสามารถใส่เป็น oversize ได้นะคะใส่เป็นตัวใหญ่ๆได้บางอ่าบางท่านอยากใส่เป็นอ่าเข้ารูปเข้าทรงก็ได้นะคะ
ดิสนีย์มิกกี้เมาส์ค่ะ
ก็แล้วแต่ตัวนะคะ เพราะว่าตัวนี้เราเริ่มตั้งแต่ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L นะคะ
ใช่ ค่ะเป็นของเรื่องงานแบรนด์ก็มีคะมาเลยนะคะมินเจอไปก็เป็นดิสนีย์นะคะลูกค้าจ๋าอ่ะ ค
สวัสุดีคุณลูกค้าสิบท่านค่ะ
มๆยั่วๆด้วยนะคะ
หาโอกาสมีการพักด้วยนะ พักแล้วก็อ่ะสวัสดีคุณละพักเยอะๆแล้วไปต่อ อ่ะหยอกๆค่ะมิ้นค่ะสวยเลยนะคะ
พี่แอลว่า
สี่พัน บาทเท่านั้นนะคะ ป้าคืองามแท้ลูกค้าจ๋าบางตัวนะถึงจะเป็นสีดำก็สวยตัวนี้ใส่ได้ทุกโอกาสเลยขอให้อากาศเย็นๆค่ะลูกค้าจ๋าบางท่านนะใส่เป็นแฟชั่นคุณผู้ชายใส่ได้อุ้ยสวัสดีคุณลูกค้าสิบสองท่านจ๋า
สวัสดีลูกค้าด้วยนะคะลูกค้าจะ สี่พัน บาท สี่พัน บาทเท่านั้นนะคะรับเป็นกระสอบรีวิวได้นะคะหรือจะเป็นอ่าเป็นกระสอบใหม่ไปรุ่นเองไปเปิดเองได้นะคะอุ๊ยน่ารัก
เราว่าเราใส่ได้คนละตัวคนละตัวเรียงกันสวยเลยนะ
ได้นะพี่แอลได้ทุกตัวเลยหนูอะ
ได้นะ ได้ทุกตัวเลยนะ จะเป็นมีฮูดก็ได้นะคุณลูกค้าจ๋าจะเป็นมีฮูดก็ได้
ค่ะ
จะเป็นสวมหัวก็ได้นะ
ดีจี
จะเป็นไซส์อ่าค่อนข้างแบบว่าไซส์ก็โอเค หลากหลายด้วยนะคะอุ้ยเราหาตัวใส่ดีกว่าค่ะมิ้นค่ะ
ค่ะ
พี่ว่าพี่หาตัวใส่ดีกว่า
ค่ะ เดี๋ยวให้พี่แอลใส่ให้ดูนะคะ
มีตั้งแต่งานฝีมือนะลูกค้าจ๋าเป็นเดรสเป็นงานอ่าคล้ายๆกับมีเป็นกระดิ่งใช่ไหมคะ มีเป็นกระดิ่งนะคะ
มีค่ะ
มีเป็นรูปอ่าอะไรนะ พูดให้หน่อย รูปกวาง
รูปกวางเรนเดียร์รูปอ่าอะไรนะซันตาคลอสนะคะลูกค้าจ๋าหลากหลายรูปเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะแต่ว่าใหม่จริงใหม่จังค่ะ คุณลูกค้าจ๋าใหม่จริงใหม่จังอย่ารอช้าอย่ารอช้าค่ะ ลูกค้าจ๋าไม่จำเป็นต้องรอเทศกาลนะ สามารถซื้อได้เลยค่ะ คุณลูกค้าจ๋าซื้อเยอะเราก็ลดเยอะด้วยนะคะ กับรายการไหมพรมคริสต์มาสของเราค่ะ เป็นงาน ยู เอส เอ ของเรานะลูกค้าจ๋า
พี่แอลหนูใส่มาแต่บ้าน
อาใส่มาจะมาแล้วก็เกรด เอ ด้วยนะคะสุดคุ้มนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆเลยใส่เป็นเสื้อคลุมแบบนี้ก็ได้หรือว่าใส่เป็นเสื้อตัวเดียวก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าสวยมากๆนะคะแนะนำแนะนำค่ะก่อนถึงก่อนถึงเทศกาลของเขาสามารถ ซี เอฟ ได้ไปเก็บไปตุนได้นะคะพอถึงเทศกาลปุ๊บเอาออกมาขายได้ทันเวลาพอดีนะคะ
ใช่ ค่ะทำความสะอาดรอใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มหอ
ใช่ค่ะ อุ้ยมีป้
อ่าแล้วก็จากต้นทุนของเขานะสี่สิบบาทคุณลูกค้าจ๋าบะลูกค้าบางท่านนะให้เขาขายตัวนิดหนึ่งนะก็สามารถขึ้นไม้แขวนขายได้เหมือนกันนะต้นทุนสี่สิบบาทนะขายสองสามร้อยยังได้แต่ทางนี้ทางนั้นคุณลูกค้าจ๋าก็แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ตลาดด้วยนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ อ่าใช่ค่ะ ลูกค้าจะอัพเป็นตัวมีฮูดบ้างนะคะ ลูกค้าจะมีทั้งสวมหัวผ่านหน้าและมีฮูดมีคะมา มินเจอเดทไปหนึ่งตัวนะคะ ลูกค้าจะอาจจะมีติดติดมาบ้างนะคะ
ใช่ ค่ะน่ารักมากเลยอ่ะ
น่ารักจริง
สวยอ่ะบอกเลยเดี๋ยวเราให้อ่าหุ่นพรีเซนเตอร์นะใส่ให้ดูนะคะตัวนี้เป็นเดรสนะคะนางค่ะเดรสตัวนี้เป็นเดรส
สวยค่ะ
นี
มีมาหมดเลย
่
เดรสตัวสั้นนะคะ หรือว่าจะเป็นเสื้อตัวยาวนะคะ ลูกค้าจ๋าก็มีอยู่ในนี้นะคะ สวยๆเลย ต้นทุน สี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าจ๋าสามารถคัดแยกทำราคาได้ ตัวนี้เป็นกั๊กค่ะ ลูกค้าจ๋าสวยมากนะคะ แนะนำแนะนำเลยพ่อค้าแม่ค้าที่ขายงานแฟชั่นอยู่แล้ว ขายกันหนาวอยู่แล้ว แนะนำหมวดนี้เพิ่มเติมได้นะคะ
ใช่ ค่ะไหมพรมข้อดีของไหมพรมข้อดีของไหมพรมลูกค้าจ๋า
ค่ะ
packing มาอัดแน่นมากสี่สิบห้ากิโลนะลูกค้าจ๋าเน้นย้ำคุณภาพเกรด A ราคาประหยัดค่ะสบายกระเป๋าเลยนะลูกค้าจ๋าแต่ถ้าซื้อสิบกระสอบนะตกต่อกระสอบนะเหลือ สามพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นคุณลูกค้าจ๋าลดต้นทุนซักรีดไปอีกเอาขึ้นมาแล้วเดี๋ยวตัวนี้
ค่ะ น่ารัก
เอาขึ้นมาแล้วแค่นี้
เอาพี่แอวแย่งกันเลย
เอาขึ้นมาแล้วไม่มีหุ่นใส่เลยอ่ะใส่ได้ไหมคุณตีขอใส่
ให้กุลตีใส่
ให้คุณตีใส่เถอะอ่ะใส่ใส่ใส่ช่วยกันใส่ช่วยกันเดี๋ยวเราแบบว่า
ให้ลูกค้าดูว่าเป็นรูปทรงไหน
ให้ลูกค้าดู ว่า ไหมพรมข้อดีไม่ต้องรีดก็ได้เด้อ
ค่ะ ได้ค่ะ
ไม่ต้องรีดก็ได้เด้อลูกค้าจ๋าเน้นย้ำไม่ต้องรีดก็ได้นะเราแทบจะขึ้นไม้แขวนขายได้เลย
พี่แอว
ยิ่งสิบกระสอบค่ะมิ้นขาเอาเลยลดต่อกระสอบเหลือ
ค่ะ
สามพันสี่ร้อย บาท เจ็ดเอ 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 เอาไปเอาไป สามพันสี่ร้อย บาท สิบกระสอบสิบกระสอบสิบกระสอบลดเหลือต่อกระสอบ สามพันสี่ร้อย บาท ป๊า
เดทค่ะพี่แอวค่ะ เป็นเดทค่ะ
เดสสวยๆแบบนี้ก็มานะคะ
มาค่ะ ลูกค้าจ๋ามีฮูดแบบนี้ก็มาค่ะ ลูกค้าจ๋าหลากหลายเลยแฟชั่นของเขาจัดหนักจัดเต็มมากๆนะคะ ชอบก็สามารถ ซี เอฟ ได้ค่ะ ลูกค้าจ๋าได้ตามรีวิวทุกตัวนะคะ
อุ้ยน่ารักมาค่ะมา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 เรียงเลย
อุ๊ย สวยอ่ะ
เรียงเลยเรียงเลยเรียงเลยชอบแบบไหนอยู่ในกระสอบแบบนี้มีแต่ว่าต้นทุนต่อชิ้นสี่สิบบาทมาค่ะมาเลยมาเลยค่ะโอ้มิน
มีค่ะ ค่ะ
ชอบแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนกันคุณลูกค้าจ๋าชอบแต่ละท่านไม่เหมือนกันเป็นแฟชั่นแบบนี้ก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าเป็นกั๊กแบบนี้ก็ได้ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นกั๊กก็ได้เป็นแบบนี้อุ้ยทำไมน่ารักจังอาซันซันกระดิ่งแบบนี้ก็ได้ค่ะอะไรเป็นรูปแบบนี้ก็ได้เป็นกั๊กนี้ก็ได้
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ไม่ มันไม่มี
สามพันสี่ร้อย บาทแต่ถ้าซื้อสิบกระสอบลดเหลือต่อกระสอบ สามพันสี่ร้อย บาท เอาไปไปเอาไปชอบไหมชอบไหมสิบกระสอบลดเหลือต่อกระสอบ สามพันส สี่ร้อยบาท แต่กระสอบเดียวราคา สี่พัน บาทเอาไปเจ็ดเอค่ะ อะขอบคุณพี่สร้างเด้อค่ะ ป้าคือมิตรพงษ์งามๆแท้โอ้ยเปลี่ยนไหลดีปะ
เราเราห้ายืนห้าคนเมื่อกี้พี่แอล
ยังไงคะ
คนละสไตล์เลยนะของพี่แอลเป็นกั๊กของมิ้นเป็นผ่านหน้า
คนละสไตล์ ค่ะ ค่ะ
ของน้องแพรเป็นอ่าสวมหัวเป็นเป็นตัวยาวนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ของพี่นางเป็นเดท
เป็นเดย์
ของพี่ตีเป็นสีดำเป็น
เป็นสีดำ
สวยนะ
เป็นสีดำแล้วเป็นงานฝีมือนะเป็นงานฝีมือนะตัวนี้ก็เป็นงานฝีมือค่ะคุณลูกค้าจ๋าตัวนี้สวยเลยเป็นงานฝีมือนะอ่ะขออนุญาตนะเอามาคืนนะคะเอามาคืน
ใช่ค่ะ มัสโมค่ะ เอามาคืนค่ะ อ่ะของพี่ตีคืนแล้
อ่าดูค่ะลูกค้าจ๋าสวยเลยจะเป็นสีดำก็ได้จะเป็นสีแดงก็ดีสุดคุ้มคุณลูกค้าจ๋าไม่จำเป็นต้องรอหนาวนะสามารถซื้อเก็บซื้อสต็อกซื้อตุนไว้ได้เลยนะจ๊ะ
ว อุ้ยสวย ได้ ค่ะ ใช่ ค่ะสวยมากนะคะลูกค้าจะเป็นแฟชั่นที่หลากหลายอยู่ในนี้เลยอุ๊ยตัวนี้พี่แอล
สวยมากอะมิ้น
พี่แอลตัวนี้
ยิ่งรื้อมันก็สวยแท้
นี่มีใส่ได้ไหม
ยิ่งรื้อยิ่งสวยอะลูกค้าดูค่ะอุ้ยได้แล้วนะ ได้เลยเนาะอุ้ยน่ารักมากคุณลูกค้าจ๋าไม่น่าเชื่อต้นทุนสี่สิบบาทป้าตัวนี้ขายสามร้อยห้าสิบได้เลย
ได้ สี่สิบบาท ได
ได้แล้วนะพี่ได้ตัวนี้
้ เอาไปคู่กันได้ไหม
ได้เลยแต่ถ้าคุณลูกคุณลูกค้าขายต่อได้นะเดี๋ยวขอซื้อสามร้อยห้าสิบบาทแล้วก็ซื้อนะ <laughs> สวยอ่ะมือสองค่ะลูกค้าจ๋ายิ่งเป็นของบริษัทบ้างของเราไม่ซ้ำแบบไม่จำเจยิ่งเป็นไหมพรมคริสต์มาสค่ะนำเข้าโดยตรงจากอเมริกาค่ะลูกค้าจ๋าเป็นป้ายแฮมเบอร์เกอร์นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะสังเกตง่ายๆนะคะป้ายแฮมเบอร์เกอร์ของเรานะคะลูกค้าจากสวยๆแบบนี้ ซี เอฟ ได้รับเป็นกระสอบนี้ได้ตามรีวิวทุกตัวแน่นอนนะคะ
ใช่ ค่ะอุ้ยสวยเลยยิ่งรื้อยิ่งสวย
สวยอะ
ได้หมดเนาะ
ได้หมดเลย
แล้วเป็นผ้าบางตัวเป็นผ้าที่ไม่ได้คันคายนะลูกค้าจ๋าไม่ใช่เป็นผ้าไหมพรมคันคายนะ
ค่ะ
บางอ่าช่วงอากาศแบบนี้เราก็ใส่ได้นะใส่นอนในห้องแอร์หรือใส่กันแดดกันลมกันหนาวใส่กลางแจ้งได้หมดเลยนะคะแล้วก็โทนสีของเขาก็จะมีตั้งแต่เรียบๆนะลูกค้าจ๋าสีดำอาจจะมีเป็นลูกไม้มีเป็นสัญลักษณ์ติดติดมาบ้างนะเพราะว่าของเขาเป็นไหมพรมคริสต์มาสนะคะ
ได้ ได้ ค่ะ ใช่ ค่ะเรื่องแบรนด์ก็มีค่ะมาเลยมัสซิโมมีมาแก๊ปมีมาอยู่ในนี้นะคะลูกค้าจะอ่ะอาริโซนาจ้า
ใช่ ค่ะใจดีนะคะลูกค้าจ๋าวันนี้เดี๋ยวเรารีวิวให้เห็นทุกตัวกันเลยนะคะลูกค้าจ๋าป้าดูค่ะน่ารักมากพี่พี่ไม่ไปดูแบรนด์เลยนะคะมิน
พี่แอลไม่ได้ดูแบรนด์แต่ว่าพี่แอลเน้นแบบว่าให้ลูกค้าดูแฟชั่นที่หลากหลายนะคะ
ไม่ได้ดูแบรนด์เลย ใช่ค่ะ แต่ตอนนี้ค่ะเราแค่รื้อขึ้นมาสะบัดแล้วก็ขึ้นไม้แขวนขายได้เลยนะ
มัสซิโม ค่ะ
ขายตัวเลยนะลูกค้าจ๋าอุ้ยตัวนี้น่ารักมากค่ะนี่คุณลูกค้าจ๋ามีแบบนี้ด้วยมีเป็นงานฝีมือฟุ้งฟิ้งด้านหน้าแบบนี้ด้วยนะคะ
อ่าของไม่ได้เดทอีกแล้วพี่แอล
กัก
น่ารักมีกระดิ่งด้วยนะ
กักก็น่ารักนะ กัก
เดทก็สวย
กักก็น่ารัก
ค่ะ
คือพูดคนละเรื่องเดียวกัน กักก็น่ารักเดทก็สวยไปเลยอ่ะสีเขียวค่ะ
ค่ะ สีน้ำเงินค่ะ
อ่ะสีแดง สีเขียว สีดำ สีน้ำเงินค่ะลูกค้าจ๋ามีทุกโทนสีนะคะ
ใช่ค่ะ ถ้าชอบก็สามารถ ซี เอฟ ได้นะคะ เข้ามาดูสินค้าจริงก่อนตัดสินใจซื้อได้ค่ะ บัคของเราเปิดตั้งแต่
Star Wars
เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะ ลูกค้าจ๋าอยู่ที่สมุทรสาคร ใครมาไม่ถูกนะคะ ลูกค้าจ๋า inbox มาได้นะคะ เดี๋ยวเราส่ง
เอ้า
location ให้
ใช่ค่ะขอปิดสองตัวนี้ได้ไหมคะมินค่ะ มินเอาไปเลยอ่ะไป
ค่ะ
Star Wars เหมือนกันลูกค้าจ๋ามีการเก็บด้วยนะอ่ะ
เอา
Star Wars นะคะ
ค่ะ ป๊าด
ป้า สุดคุ้มสุดคุ้ม
คุ้มจริง
สุดคุ้มสุดคุ้มคุณลูกค้าที่ดูไลฟ์สดนะตอนนี้ ลูกค้าจ๋าเช็คราคาเหมาได้เลยนะคุณลูกค้าจ๋าอ้
ได
ย่ารอช้าค่ะ เหมาได้เหมาเลยค่ะ อยากขายคนเดียวอยากเล่นคนเดียว คุณลูกค้าจ๋าเช็คได้เลยว่ามีกี่กระสอบนะคะตัวนี้เป็นแบรนด์ของ
ค่ะ
American Eagle นะคะลูกค้าจ๋าอุ้ยสวยอะ
สวยจริง
ได้เลยแล้วใหม่สะอาดด้วยคุณภาพเกรด
ค่ะ
A ด้วยนะคะ คุณลูกค้าจ๋าดูค่ะ ใหม่เลยอะ
ป้าอันนี้ของดิสนีย์จ้า สวยเลยลูกค้าจ๋าไม่ว่าจะตัวไหนๆนะคะ ก็สวยเหมือนกันเป็นแฟชั่นที่หลากหลายอยู่ในนี้นะคะ
ใช่ ค่ะดูค่ะมินค่ะงานฝีมือมาอีกแล้ว
ค่ะ
เป็นผ่าบ้างไม่ผ่าบ้างนะคะอันนี้เราก็ประมาณการนะคะ เรื่องรายละเอียดยังไง เดี๋ยวให้คุณลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ อุ้ยขอปิดจ็อบด้วย Star Wars สองตัวเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าขออนุญาตทวนรายการค่ะสำหรับรายการนี้เป็นไหมพรมคริสต์มาสนะเป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต เอส พี นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา สี่พัน บาทค่ะ น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะ คุณลูกค้าจ๋า สี่สิบ บาทค่ะ แจ้งคุณลูกค้านิดนึงค่ะ ลูกค้าจ๋ากระโปรดีๆนะคะ แต่ถ้าซื้ออ่าสิบกระสอบค่ะ คุณลูกค้าจ๋าจ่ายยอดเพียงต่อกระสอบนะ ลูกค้าจ๋า สามพันสี่ร้อย บาทค่ะ สามพันสี่ร้อย บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อบัคได้หลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี เบอร์โทรนะคะหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้ค่ะ บัคของเราเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะ ฝากไว้อีกสองช่องทางคือช่องทาง Youtube และ TikTok ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ